นี่ยายอ้วนเธอจะแต่งตัวแบบนั้นออกไปจริงๆหรอ เขาพูดกับฉัน ฉันมองไปที่กระจกต่างหูเพชรแสนสวยที่เขาซื้อให้ฉันเมื่อวันเกิด สร้อยโซ่ทองงามอร่ามที่อยู่รอบคอและแหวนอันเปล่งประกายหลายวงก็ไม่อาจปกปิดความจริงที่ว่าฉันดูอ้วนได้ เราไปถึงภัตตาคารระดับห้าดาวแห่งหนึ่ง เขาโยนกุญแจให้พนักงานเอารถไปจอด แล้วก็ยืนจ้องสาวเซ็กซี่ที่ยืนรอรถอยู่จนน้ำลายยืด ฉันอยากจะระเบิดอารมณ์ตรงนั้นเลยแต่ก็ตัดสินใจรอจนเรากลับถึงบ้านก่อนเพราะตอนนี้ฉันอยากได้ของขวัญยังไงซะนี่ก็เป็นวันครบรอบของเราของขวัญต้องไม่ธรรมดาแน่หลังจากกินสลัดที่เขาสั่งให้ฉันเสร็จบริกรก็เวียนมารินแชมเปญจากขวดราคาแพงลิบลงในแก้วเพิ่มให้ มันคงจะได้เวลาแล้วฉันตื่นเต้นจนแทบอยู่ไม่สุขแต่ก็เก็บอาการเอาไว้ข้างใน แล้วพยายามไม่คิดถึงมันฉันพยายามคิดว่าฉันรักเขามากแค่ไหน ถึงแม้เขาจะพูดแย่ๆกับฉันหลายต่อหลายอย่าง ถึงแม้เขาจะตะโกนใส่ และถึงแม้เขาจะนอกใจฉันก็ยังรักเขาคงรักเขาจริงๆและตอนนี้ฉันอยากได้ของขวัญแล้วมันคือรางวัลที่ฉันต้องคอยรองรับอารมณ์เขาอยู่ตลอดเวลา เขายิ้มให้ฉันหลังจากบริกรเดินจากไปและเขาก็หยิบของขวัญใบใหญ่กล่องหนึ่งขึ้นมา ฉันยิ้มอายๆตอบเขา นั่นแหละของขวัญของฉัน เขาขยิบตาให้ฉันทีนึงจากนั้นก็ส่งกล่องของขวัญให้ ฉันอยากจะฉีกมันออกใจจะขาดเหมือนเด็กสี่ขวบที่ได้รับของขวัญในวันคริสต์มาสแต่ก็ยังรักษาท่าทีเอาไว้ ฉันค่อยๆดึงริบบิ้นออกแล้วแกะเทปอย่างระมัดระวัง จากนั้นจึงดึงกระดาษออกอย่างใจเย็น ที่ด้านในมีกล่องสีแดงอยู่และเมื่อฉันเปิดฝาออกก็ได้เห็นสร้อยเพชรเส้นงามเปล่งประกายฉันรู้สึกหดหู่มากกับความสัมพันธ์ของเราและฉันก็เกลียดเมื่อต้องมาอยู่ใกล้ๆเขาแต่เมื่อฉันเห็นเพชรเหล่านั้นความรู้สึกพวกนั้นก็ละลายหายไป เพราะเหตุนี้เองฉันจึงกลายเป็นพวกชอบคบแต่คนรวย ฉันไม่ได้เป็นแบบนี้มาตั้งแต่แรกหรอกนะ อันที่จริงในช่วงเริ่มต้นของความสัมพันธ์ครั้งแรกฉันมุ่งมั่นมากที่จะพิสูจน์ให้เขาเห็นว่าฉันไม่เหมือนกับผู้หญิงคนอื่นๆฉันอยากแสดงให้เขาเห็นว่าฉันไม่ใช่พวกวัตถุนิยมถึงฉันจะเป็นอย่างนั้นจริงๆก็ตามแต่ไม่ใช่กับเขาฉันอยากให้เขารู้ว่าฉันซึ้งใจแค่ไหนกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาทำให้เพราะในตอนนั้นความรักของฉันคือเขาเขาคือสิ่งเดียวที่มีความหมายสำหรับฉัน ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปเมื่อเขาเริ่มซื้อของแบรนด์เนมให้ฉันหลายอย่างสมัยยังเด็กแม่ของเขาไม่เคยมอบความรักที่แท้จริงให้เลย และเพราะอย่างนั้นเขาเลยเลียนแบบวิธีการที่เธอใช้โดยแสดงความรักต่อฉันผ่านของขวัญเท่านั้นฉันไม่เคยได้รับของขวัญมากมายขนาดนี้มาก่อนยิ่งแม่กับฉันมักมีปัญหาด้านการเงินอยู่แล้วด้วยเพราะว่าแม่เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวเขาให้ทุกอย่างที่ฉันต้องการแม้ว่าฉันจะไม่ได้ขอเขาพาฉันไปกินอาหารหรูๆทุกครั้งโดยมื้อที่ถูกที่สุดก็เกือบครึ่งหมื่นเข้าไปแล้วซึ่งถือเป็นเงินที่เยอะมากโดยเฉพาะเมื่อเราทั้งคู่อายุยังไม่ถึงสิบหกดีเลยด้วยซ้ำ ถึงอย่างนั้นเราก็มีปัญหากันหลายอย่างและเริ่มทะเลาะกันบ่อยมากขึ้นเรื่อยๆเพราะปัญหาเหล่านั้นมันดำเนินต่อมาถึงจุดหนึ่งที่เงินของเขาเป็นสิ่งเดียวที่ทำให้ฉันมีความสุขในความสัมพันธ์ที่เรามีของขวัญของเขาเป็นเหมือนค่าชดเชยสำหรับส่วนที่ฉันไม่มีความสุขและไม่พอใจในความสัมพันธ์นี้ เขาให้ของขวัญแพงๆหลายอย่างกับฉันแล้วเราก็จะพากันไปเดทในสถานที่สุดหรูหราเพื่อซ่อนปัญหาที่แท้จริงเอาไว้นั่นคือเราไม่ได้รักกันมากขนาดนั้นอีกแล้ว เรื่องระหว่างเรามันแย่ลงเรื่อยๆฉันเลิกอดทนและเลิกใช้ความเข้าใจกับเขากลายมาเป็นคนที่เอาแต่ใจ อาจถึงขั้นก้าวร้าวหากไม่ได้อย่างที่ต้องการฉันปฏิบัติกับเขาราวกับเขาต่ำต้อยกว่าฉันคาดหวังกับเขาสูงมากมากซะจนเป็นไปไม่ได้เพราะฉันไม่รู้สึกเหมือนกับปีแรกที่เราคบกันอีกต่อไป แต่ฉันไม่อยากเลิกกับเขาถึงแม้จะคบกันในลักษณะนี้มาถึงสามปีเพราะว่าเขามีเงินเมื่อมาถึงจุดนี้เขาก็นอกใจฉันไปมีผู้หญิงอีกคนแต่ฉันก็ทนที่จะไม่เลิกกับเขาเพื่อว่าเขาจะได้ซื้อของขวัญให้ในวันคริสต์มาสวันวาเลนไทน์และวันเกิดฉันถึงขนาดพยายามหลอกตัวเองโดยคิดว่าลึกๆแล้วฉันยังรักเขาอยู่จริงๆแต่ฉันรู้ดีว่าสิ่งที่ฉันรักไม่ใช่เขาแต่เป็นเงินของเขา เงินของเขาช่วยฉันในหลายๆเรื่องไม่เพียงแต่ฉันจะสามารถซื้อของที่จำเป็นหรือของที่อยากได้ได้แต่มันยังช่วยเรื่องรายจ่ายของแม่ฉันอีกด้วย แม่ไม่ต้องเจียดเงินให้ฉันเยอะทำให้ท่านสามารถออมเงินได้มากตั้งแต่ฉันหมดรักเขาแล้วคนที่ฉันคิดถึงมีเพียงแต่ตัวเองกับแม่ ฉันคิดว่าเขาสมควรจะถูกฉันหลอกใช้บ้างหลังจากที่เขาทำเรื่องแย่ๆกับฉัน ถึงแม้ฉันเองจะมีส่วนผิดที่ความสัมพันธ์ออกมาในลักษณะนี้ เขาเองก็ไม่ใช่เทวดาที่ไหน ถึงแม้ในท้ายที่สุดแล้วฉันจะกลายเป็นพวกจับคนรวยแต่เขาก็มีส่วนด้วยเหมือนกัน เขาใช้ความรุนแรงทางอารมณ์กับฉันมากขึ้นเรื่อยๆฉันต้องควบคุมอาหารเพราะเขาเอาแต่เรียกฉันว่าอ้วนและฉันก็รู้สึกอับอายด้วย ฉันลดน้ำหนักได้ห้าโลอย่างรวดเร็วภายในเวลาไม่ถึงเดือนเขาไม่เพียงแต่เรียกฉันว่าอ้วนบ่อยๆแต่ยังเอาฉันไปนินทาลับหลังกับเพื่อนๆว่าเขาไม่เคยคิดว่าฉันสวยเลยและฉันต้องพยายามมากแค่ไหนเพื่อที่จะทำให้ตัวเองดูดีเขายังคาดหวังจากฉันซะสูงจนเป็นไปไม่ได้อยู่ตลอดเวลาเนื่องจากเขารู้สึกอับอายเพราะฉัน เขาไม่กล้าพาฉันไปเจอกับเพื่อนๆของเขาเพราะรูปร่างที่ฉันมีมันเป็นความสัมพันธ์ที่เลวร้ายที่มีแต่รอวันพังทลายฉันก็แค่หาประโยชน์จากมันและตักตวงให้มากที่สุดเท่าที่ตอนนี้ยังทำได้ ถึงแม้เขาจะทำตัวแย่กับฉันจนเกินจะบรรยายแต่เพราะเงินของเขาและความคิดตื้นๆที่ฉันมีทำให้ฉันยังดึงดันจะอยู่ต่อทว่าในท้ายที่สุดฉันก็เลิกกับเขาเพราะฉันทนไม่ไหวอีกต่อไป ฉันไม่ชอบตัวตนที่ฉันกลายมาเป็นฉันไม่ชอบฉันตอนนี้ฉันรู้ว่าสิ่งที่ทำอยู่ไม่ใช่ตัวฉันและฉันกลัวว่าฉันจะถลำลึกลงไปในหลุมที่ฉันไม่เคยคิดจะย่างกลายเข้าไปฉันอยากกลับไปเป็นตัวเองเมื่อก่อนผู้หญิงที่ไม่ได้ลุ่มหลงในวัตถุขนาดนี้ผู้หญิงที่มีความรักอันบริสุทธิ์และถ่องแท้ในตอนแรกเริ่มคนนั้น ฉันตัดสินใจที่จะหยุดและเว้นระยะห่างจากหนุ่มๆพวกนั้นส่วนเดทที่ฉันไปหลังจากนั้นก็เพื่อคลายเหงา และลองดูตัวเองว่าฉันยังอยากทำแบบเดิมอีกไหมฉันยังคงเก่งเรื่องการออมเงินเหมือนเดิมและยังทำงานเล็กๆน้อยๆเพื่อหารายได้เพิ่มอีกด้วยฉันขายของส่วนใหญ่ที่เขาซื้อให้และนำเงินไปฝากไว้ในบัญชีเพื่อเอาไว้ช่วยค่าใช้จ่ายในอนาคตของแม่ฉันอยากเป็นคนที่ดีขึ้นและไม่อยากกลับไปเป็นแบบนั้นอีกฉันไม่ชอบฉันคนนั้นฉันอยากมีความรักที่แท้จริงกับแฟนคนต่อไปไม่ใช่เพียงหลอกใช้เขาเพราะเขามีเงิน ถึงอย่างนั้นฉันก็ยอมรับว่าฉันเคยแอบกลับไปทำอย่างนั้นอีกมีความสัมพันธ์ระยะสั้นกับพวกผู้ชายที่ฉันไม่ได้ชอบแต่แค่เพราะพวกเขามีเงินและพวกเขาให้แบบที่เขาเคยให้กับฉัน นั่นเป็นเหตุผลที่ฉันยอมอยู่กับพวกเขา แต่มันก็แค่ระยะสั้นเพราะฉันรู้ว่ามันผิดแต่ตอนนั้นฉันจำเป็นจริงๆพอไม่เดือดร้อนแล้วมีบางอย่างในตัวฉันบอกให้ฉันหยุดทำให้เลิกเลยเพราะฉันไม่เคยมีความสุขกับวิถีชีวิตแบบนี้และในที่สุดหลังจากมีความสัมพันธ์ระยะสั้นครั้งที่สองฉันก็ยิ่งมีความมุ่งมั่นที่จะเปลี่ยนตัวเองให้ดีขึ้นและปลีกตัวเองออกจากการที่เป็นคนเห็นแค่ค่าของวัตถุฉันอยากกลายเป็นคนที่ดียิ่งกว่านี้ฉันไม่เคยอยากเป็นพวกจับคนรวยฉันไม่อยากหลอกใช้คนอื่นเพราะสิ่งที่เขามีอีกแล้ว ฉันหวังว่าเรื่องนี้จะช่วยสอนให้คนอื่นรู้ว่าความสัมพันธ์ไม่ควรอยู่รอดเพียงเพราะแค่ของขวัญราคาแพงและเดทอันหรูหราเงินซื้อความรักไม่ได้และเราก็ไม่ควรหวังพึ่งใครสักคนเพียงแค่เพราะเงินหรือตีค่าตัวเองด้วยเงินและสิ่งของที่คนสำคัญมอบให้ความสัมพันธ์ควรจะเต็มไปด้วยความรักและความใส่ใจอย่างจริงใจ ของขวัญเป็นสิ่งที่ดีแต่หากของขวัญเป็นเพียงวิธีเดียวในการแสดงความรักแล้วแล้วก็แบบนั้นมันก็มีบางสิ่งที่ต้องเปลี่ยนได้แล้ว